BrandThink Podcast Sharing is empowering แชร์สิ่งเล็กๆ ให้ยิ่งใหญ่
Moody เข้าใจอารมณ์เข้าใจคนเข้าใจกัน กับผม เปาชัยฤดีนิยมวุฒิ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ BrandThink Podcast นะครับ ผมเปาชัยฤดีนิยมวุฒิครับ เป็นครีเอทีฟของทาง BrandThink แล้วก็เป็น host สำหรับ Moody ที่เราจะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ด้วย สำหรับในวันนี้ฮะผมอยากชวนทุกคนมาโอบกอดความเว้าแหว่งของชีวิตกันครับ ผมจะพามาพบกับแง่มุมดีๆของความไม่สมบูรณ์แบบกันบ้าง วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับปรากฏการณ์ที่มีชื่อว่า Pratfall Effect ครับ เป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้เราพอเข้าใจว่าในบางครั้งยิ่งไม่เป๊ะอาจจะยิ่งดูน่าสนใจหรือว่ายิ่งโกะหน่อยอาจจะยิ่งดูน่าหลงใหลมากยิ่งขึ้น ส่วนคำว่า Pratfall Effect มันมีที่มาอย่างไรแล้วความไม่สมบูรณ์แบบมันจะเป็นสิ่งสวยงามได้ขนาดนั้นจริงไหม เราสามารถติดตามรับฟังกันได้ที่ Moody episode นี้เลยครับ ด้วยสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างหลากหลาย ผมว่ามันเป็นความรู้สึกพื้นฐานของพวกเราอยู่แล้วครับ ที่เรามักจะรู้สึกว่าสิ่งที่สมบูรณ์แบบคือสิ่งที่ดีที่สุด หน้าตาก็ต้องเป๊ะ งานก็ต้องไร้ที่ติ บุคลิกภาพก็ต้องดี ถึงจะมีคนหลงใหล ถึงจะมีคนมาสนใจ แต่เอาเข้าจริงฮะ ในความเป็นจริงของสังคมในบางครั้งคนที่ดูโก๊ะหน่อย คนที่ดูเด๋อด่าบ้างในบางทีก็สามารถเป็นคนที่ทรงเสน่ห์ได้มากเหมือนกันปรากฏการณ์นี้ถูกค้นพบจากนักจิตวิทยาท่านหนึ่งครับ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เอ่อ เขามีชื่อว่า Elias Aronson ครับ เขาอธิบายเอาไว้ว่าคนทั่วไปอ่ะมักจะดูดีขึ้นหากมีข้อผิดพลาดบ้าง เพราะว่ามันจะทำให้คนคนนั้นน่ะดูเข้าถึงง่าย ดูเป็นมนุษย์มากขึ้นครับ แล้วก็ดูเป็นกันเองมากขึ้นด้วย เพราะ เอ่อ เพราะเราต้องยอมรับก่อนว่าความสมบูรณ์แบบในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นอะไรที่ดูเข้าถึงยาก ดูแข็งกระด้าง แล้วก็ดูน่าเบื่อบ้างในบางทีครับ คือก็มีการทดลองที่น่าสนใจมากครับ กลุ่มนักวิจัยเขาได้ เอ่อทำการทดลองโดยจ้างนักแสดงมากลุ่มหนึ่งครับ แล้วก็มาอัดเทปไว้ให้ลองตอบคำถามยากๆฮะ หลังจากนั้นก็เอาเทปเหล่านั้นนะไปให้ เอ่อผู้เข้าร่วมทำการวิจัยดู ซึ่งเทปก็จะแบ่งเป็น สี่ กลุ่มหลักครับ กลุ่มแรกก็คือคนที่ดูเก่งครับ กลุ่มที่สองก็คือคนที่ดูกลางๆ กลุ่มที่สามก็คือคนที่ดูเก่งแต่ก็มีความผิดพลาดบ้าง กลุ่มที่สี่ก็คือคนที่ดูกลางๆแต่มีความผิดพลาดบ้าง ซึ่งไอ้ความผิดพลาดที่ผมพูดถึงก็คือในช่วงจบของแต่ละเทปครับ เขาจะให้นักแสดงแกล้งบ่นหรือว่าแกล้งทำกาแฟหกในระหว่างสัมภาษณ์นั่นเอง อพอมาถึงตรงนี้ผมอยากลองถามคุณผู้ฟังก่อนว่าคุณคิดว่าผู้คนเนี่ยมักจะประทับใจนักแสดงกลุ่มไหนมากที่สุดครับผมขอทวนอีกครั้งนะฮะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มคนที่ดูเก่งครับกลุ่มที่สองก็คือคนที่ดูกลางๆตอบได้บ้างไม่ได้บ้างกลุ่มที่สามก็คือคนที่ดูเก่งแต่มีความผิดพลาดบ้างกลุ่มที่สี่ก็คือคนที่ดูกลางๆครับแต่ก็มีความผิดพลาดบ้างเช่นกันผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะพอตอบถูกกันบ้างนะฮะจริงๆแล้วฮะผู้เข้าร่วมวิจัยรู้สึกประทับใจคนกลุ่มที่สามมากที่สุดครับเพราะว่านอกจากที่จะมีความรู้ความสามารถในการตอบคำถามยากๆได้แล้วแต่ก็ยังมีความผิดพลาดแบบมนุษย์ทั่วไปเจือปนมาอยู่ด้วย นอกเหนือจากงานวิจัยตัวนี้ครับยังมีการทดลองอีกหลายงานนะที่ช่วย บอกให้เราเข้าใจว่าเวลาที่เราไปสัมภาษณ์งานถ้าเรายอมรับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในชีวิตยอมรับจุดอ่อนของตัวเองบ้างมันมักจะทำให้เราได้รับความประทับใจที่มากกว่าแล้วก็ได้คะแนนที่ดีมากกว่าด้วย หรือแม้กระทั่งการขายของครับถ้าเราพูดถึง Pratfall Effect ผมรู้สึกว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องพูดถึงการทดลองนี้เหมือนกันก็เป็นการทดลองที่ดังมาก ในแง่ของการขายนักวิจัยทดลองโดยที่เอาคุกกี้ชิ้นที่ดูดีดูเป๊ะตัดขอบแบบเรียบร้อยฮะไปแข่งขายกับคุกกี้ที่ตัดขอบไม่ค่อยเรียบร้อยนักผลก็ปรากฏว่ามีคนเลือกคุกกี้ที่ตัดขอบไม่ค่อยเรียบร้อยมากกว่าถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะหรือว่าถ้าเราดูตามจำนวนมันก็มากกว่ากันเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวซึ่งเราเห็นอะไร บางอย่างจากงานวิจัยทั้งสามตัวนี้ครับ เราจะพบเลยว่าความไม่สมบูรณ์แบบมันทำให้บางสิ่งบางอย่างน่าสนใจมากขึ้นในบางครั้งก็ดูน่าเชื่อถือมากขึ้นแล้วก็น่าซื้อมากขึ้นเพราะเอาเข้าจริงแล้วครับไอ้เจ้า Pratfall Effect นั้นมันถูกนำไปใช้แล้วก็นำไปประยุกต์กับอะไรที่ค่อนข้างหลากหลายแน่นอนฮะเรื่องของการขายงานการสัมภาษณ์งานการพรีเซนต์งานแล้วก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์อีกด้วยครับอย่างเช่นผมขอยกตัวอย่างเช่นการสัมภาษณ์งานแล้วกันนะในโลกของการสัมภาษณ์ครับถ้าคุณยอมรับความผิดพลาดบ้างคุณก็มักจะดูน่าสนใจมากขึ้นในการขายบางครั้งฮะสินค้าก็ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเสมอไปที่จะดึงดูดใจลูกค้าเพราะในบางครั้งความ ไม่เรียบร้อยก็ทำให้มันดูเตะตาได้เหมือนกันหรือแม้กระทั่งการพรีเซนต์งานฮะทุกอย่างอาจจะไม่ต้อง perfect ไม่ต้องเป๊ะอะไรขนาดนั้นอาจจะผิดบ้างพลาดบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะมันอาจจะช่วยให้บรรยากาศดีขึ้นอาจจะช่วยสร้างสีสันได้มากขึ้นนั่นเองครับเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้เจ้า Pratfall Effect มันจะเป็นอีกหนึ่งที่มาของคำว่าสวยมักนกตลกมักได้ด้วยก็ได้นะครับ จริงๆลองนึกภาพดาราดังดูก็ได้ครับเราอาจจะมีดาราบางคนที่เรารู้จักรู้สึกว่าคนนี้สวยมากคนนี้เก่งมากแต่เรากลับไม่รู้สึกผูกพันหรือว่ารู้สึกอินกับพวกเธอมากนักค่ะแต่พอเป็น นางเอกบางท่านที่มีนิสัยโก๊ะๆกังๆหน่อยพลาดบ้างทำตัวตลกบ้างเรากลับหลงรักแล้วก็ผูกพันกับนางเอกคนนั้นมากกว่าจริงๆในแง่ของตัวอย่างครับในบทความต้นทางมีการ พูดถึง ดาราฮอลลีวูดอย่างเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์เอาไว้ด้วยฮะเราจะรู้สึกเลยว่า เจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างน่ารักครับ เป็นคนเป็นกันเอง เพราะเธอมักจะชอบทำอะไรแบบโกโก้กังๆอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นการล้มในงานใหญ่อยู่บ่อยๆ การขำอย่างอร็ดอร่อย การพูดจาตลกตลกทะลึ่งบ้างในบางครั้งรู้สึกเป็นกันเอง และถึงแม้ว่าเธอจะเป็นดาราระดับฮอลลีวูด แต่สิ่งเหล่านั้นมันก็ไม่ได้ทำให้เสน่ห์ของเธอลดลงไปเลยครับ ไอ้ความผิดพลาดบ้างความเป็นกันเองอ่ะมันยิ่งกลับเพิ่มความน่าหลงใหลในตัวเธอมากขึ้นไปอีก ถ้าเราสังเกตอีกนิดฮะ เราจะพบเลยว่าไอ้ความผิดพลาดเหล่านี้มันมันคือมันแสดงถึงความจริงใจครับ คนเราจะรู้สึกว่าคนเนี้ยจริงใจ คนนี้ไม่ได้พยายามจะปิดบังอะไร ไม่ได้ดูมีเลสในอะไร น่าเข้าหา น่าพูดคุย แล้วก็น่าเป็นคู่สนทนาด้วยนั่นเองครับ ซึ่งมันก็ อาจจะเป็นเหตุผลที่บางครั้งฮะ คนหน้าตาดี คนโปรไฟล์ดี แต่กลับไม่มีใครเข้ามาจีบ เพราะคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าคนคนนั้นน่ะดูเข้าถึงยาก ดูจีบยาก ไม่กล้าทัก ไม่กล้าเข้ามาพูดคุยด้วยนั่นเอง แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะสามารถทำงานชุ่ยๆ โดยที่ไม่เตรียมตัวหรือว่าทำอะไรโดยที่ไม่สนใจใครก็ได้นะครับ ผมว่าเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าอันไหนคือความเด๋อด๋าที่มาจากธรรมชาติ หรือว่ามันเป็นความผิดพลาดเพราะความไม่ตั้งใจกันแน่ ในทุกวันนี้ฮะผมรู้สึกว่าคนเราค่อนข้างเสพติดความสมบูรณ์แบบกันมากครับ ต้องดูดี ต้องดูมีสไตล์ ต้องได้ไปเที่ยวที่ดีๆ ต้องได้ทำงานที่รัก แถมเงินเดือนก็ต้องเยอะอีกต่างหาก แล้วก็มีอีกมากมายหลายเหตุผลนะที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา และแน่นอนมันก็ส่งผลในเรื่องของสภาพจิตใจครับ มันทำให้คนรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นเก่านั่นแหละปวดร้าว แล้วก็รู้สึกใจพังไปในเวลาเดียวกัน สุดท้ายนี้ฮะ ผมก็เลยเข้าใจว่าคุณอาจจะพักความ perfect ลงบ้าง แล้วก็หันมา enjoy กับความเป็นตัวเองกันให้มากขึ้นฮะ เพราะว่าเราต่างไม่สมบูรณ์แบบกันอยู่ละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน ความรัก หรือแม้กระทั่งเรื่องของการใช้ชีวิตครับ เอาเป็นว่าพยายามมั่นใจตัวเองให้มากฮะ ใช้ชีวิตให้เต็มที่ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองให้ได้ ผมรู้สึกว่าถ้าเรารักตัวเองมากพอคนรอบข้างก็จะรักเรามากเช่นกันครับ ไม่ว่าคุณจะเด๋อจะด่าสักเพียงไหนฮะ ผมก็รู้สึกว่าเราก็สามารถกลายเป็นคนน่ารักแล้วก็มีเสน่ห์ได้มากเช่นกัน ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สามารถติดตาม BrandThink Podcast และ Moody Episode ต่างๆ ได้ที่ Spotify Apple Podcast YouTube และ Podbean ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ
BrandThink Podcast Sharing is empowering แชร์สิ่งเล็กๆ ให้ยิ่งใหญ่